การที่นักศึกษาเนี่ยได้ได้มาทำกิจกรรมอย่างในคืนนี้ Happy Night นะครับ ก็เป็นการ สะท้อนถึงการกล้าแสดงออกของนักศึกษานะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยปลดปล่อย ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ในศักยภาพศักยภาพของตัวเองออกมาให้มากที่สุดนะครับ เราก็จะได้ สะท้อนถึงการเป็นลักษณะของความเป็นผู้นำของนักศึกษาด้วยนะครับ ก็ถือว่าคืนค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนะฮะแสดงออกและมีความสุขกับการแสดงและการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผมก็ถือโอกาสนี้เกิดเปิดกิจกรรม Happy Night ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
มีคนช่วยร้องแล้ว
เราชอบชวนชม คงซื้อดังนางฟ้า แต่ยอดกัลยา การดายายชอบกินของมันอยู่ในกระทะ น้องก็ยังจะตก บ้านเศรษฐีน้องก็มีชื่อ หอมหวนชวนดอมแก้มแดงมอมละชวนดอมเด็กดง พี่เป็นคนจนหน้ามนต์ รักพี่ เจ้าช่อมาลี คนดีละตัวพี่โอกงพี่เป็นชาวสวนน้องเป็นผู้ว่าโลกให้พี่ฝันหวานเดียวก็มา ดาวน้อยลอยลงให้รักที่คงละจงรักกับกัน โอ้แม่เอวบางสำรวยทำอานสะอ้อน วันลงมือบอล วิงวอนละอ่อนอ้อนปากหวานละจะเป็นผมเหมือนเขาก็เอาเหมือนหวานแม่อินหัวหัวก็ยังมัวมีตา ไม่เอ่ยหน้า เธอจะคิดถึงแฟนจริงๆละเธอ เจ้าชอบชวนชม หน้าลงมาชื่นชมแก้มอิง พี่อยากจะชิม รอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักกันลง
ครับต่อไปตั้งใจไหว้พระกราบพระ
ตัวแทนจากชมรมครับเชิญช่วยกัน มอบของนะครับสื่อการเรียนการสอนนะครับให้กับทางโรงเรียนบ้านหนองจิก นะครับ อ่าส่งมอบส่งมอบอ่า มองกล้องฮะมองกล้องสองหมื่นเก้าพัน แปดสิบบาทงวดนี้แปดศูนย์อีกแล้วครับท่าน โอ้มือ โอ้โหสุดยอดมาก มีแปดสิบสอง อ่าแล้วเมื่อกี้ต้องสองตัวสองแปดแปดสอง สองพันเก้าร้อยสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดแปดสิบสองมีร้อยนี่แต่กูให้ ไม่จบกันพอดีวันนี้ เก้าเก้าแปดสอง อะไรที่ สวยยังอืม
ว่า ท่านคงได้สิ่งดีๆจากที่นี่กลับไปเพื่อไปเติมเต็มให้ท่านนั้นเป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ในโอกาสต่อไปแล้วก็คิดว่า ความรู้ของท่านนั้นมันก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประเทศชาตินั่นเองนะครับในนามของตัวแทนโรงเรียนก็คงต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มีน้ำใจไมตรีมาหยิบยื่นให้กับโรงเรียนบ้านหนองจิกในในวันนี้ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ เราก็มีตัวแทนของท่านอยู่แล้วคือครูส้มนะครับแล้วก็โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ทอดผ้าป่าบ่อยนะครับถ้าหากว่าทางโรงเรียนคิดถึงท่านผมก็จะฝากซองครูส้มฝากฝากซองคุณตัวยไปให้ท่านอีกก็ได้เพื่อท่านจะได้คิดถึงโรงเรียนอีกนะครับก็คงต้อง ขอขอบคุณท่านจริงๆแล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับผมก็คงต้องขออาราธนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับดวงวิญญาณของหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลซึ่งเมื่อวานท่านก็นัดเจอกันที่นั่น นะครับดวงวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่คนไทยทุกคนเคารพนับถือ นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้โปรดดลบันดาลให้อาจารย์ทั้งสองท่าน น้องๆนักศึกษาที่พึงที่ ที่ที่น่ารักทั้งหลายนะครับได้ประสบแต่ความสุขสดชื่นสมหวังตลอดไปแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดย
Turn the lights out now, now I'll take you by the hand, hand you another drink.
สวัสดิภาพ
Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us, so stay. Stay with me, I can make, make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came. You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights down now, now I'll take you by the hand, hand you another drink. Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us, so stay. Stay with me, I can make, make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be The same. I'm glad you came. I'm glad you came. I'm glad you came. So glad you came. I'm glad you came. I'm glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be.